สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 นะครับ ของ The Doctor's Variety นะครับ แล้วก็เรายังอยู่กันที่โรงแรมสวยหรูอยู่กลางเมืองเลยนะครับ นั่นคือ The Grand Mercure Fortune กรุงเทพนั่นเองนะครับ ซึ่งเขากำลังปรับปรุงตกแต่งใหม่สวยงามมาก รับรองมาอีกทีหนึ่งจะต้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประมาณสักช่วงต้นปีหน้านะครับ ก็จะเห็นโฉมใหม่ของโรงแรมแห่งนี้กันแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับยังมีทิปส์เกี่ยวกับสุขภาพดีๆที่น่าสนใจมาฝากกันในช่วงท้ายนี้ด้วยกับ Health Tips ครับ
สนับสนุนช่วง Health Tips โรงพยาบาลวิภาวดี โรงพยาบาลวิภาวดีเปิดให้บริการให้การรักษาพยาบาลมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2529 โรงพยาบาลได้พัฒนาการบริการมาโดยตลอด ทั้งด้านการบริการที่ประทับใจ และด้านคุณภาพในการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ ทุกท่านที่เข้ามารับการบริการ เราถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องดูแลทั้งร่างกาย และจิตใจ และทุกชั้นวรรณะโดยมีคำขวัญว่า โรงพยาบาลวิภาวดีเพื่อชีวีทุกระดับ ปัจจุบันโรงพยาบาลวิภาวดีมีเตียงรองรับผู้ป่วย 350 เตียง มีห้องตรวจกว่า 70 ห้อง สามารถให้บริการผู้ป่วยนอกได้ถึงวันละ 1,500 ถึง 2,000 คน ด้วยศูนย์บริการทางการแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขา แพทย์ประจำกว่า 50 ท่าน แพทย์ที่ปรึกษากว่า 250 ท่าน พร้อมให้บริการแล้วที่โรงพยาบาลวิภาวดี Health Tips กับโรงพยาบาลวิภาวดี การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมมีหลายวิธีค่ะ ทั้งการทานยาปฏิชีวนะ การฉีดยาเข้าข้อเข่า ทำกายภาพบำบัด แต่ทั้งหมดอาจจะไม่ได้ผลดี 100% ซ้ำในบางรายที่แพ้ยายังเกิดอาการข้างเคียงได้อีก เช่น เกิดแผลในกระเพาะอาหาร โรคไต ผื่นคัน ดังนั้นผู้ป่วยในปัจจุบันจึงหันมาเข้ารับการรักษาแบบผ่าตัดแทนนั่นเองค่ะ ผู้ป่วยกว่า90%หลังจากการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า จะลดอาการปวดเข่าและเคลื่อนไหว สามารถงอเหยียดเข่าได้ เรียกได้ว่าเป็นที่พอใจมาก สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี โดยก่อนขั้นตอนการผ่าตัดผู้ป่วยจะต้องเข้าขั้นตอนการประเมินสุขภาพ การผ่าตัดใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมง ศัลยแพทย์จะตัดเอาผิวที่ข้อและกระดูกที่เสียออก และจะใส่ข้อเข่าเทียมเข้าไป ข้อเข่าเทียมประกอบด้วย 3 ส่วน ส่วนบนจะเป็นโลหะแข็งเป็นพิเศษ มีผิวขัดมัน ส่วนด้านล่างประกอบด้วยโลหะที่ยึดกระดูก ผิวเป็นพลาสติก ส่วนที่ 3 เป็นลูกสะบ้า เป็นพลาสติกที่แข็งแรงเพื่อให้ข้อเข่าทำให้ขาเหยียดตรงขึ้น และสามารถเคลื่อนไหวได้ดี และหลังจากการผ่าตัดควรระวังการติดเชื้อซึ่งเกิดจากแบคทีเรียเข้ากระแสโลหิต จากการอักเสบของทางเดินปัสสาวะ ผิวหนัง หรือว่าฟันผุ เชื้อโรคอาจจะเข้าไปในข้อเข่าและทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ดังนั้นผู้ป่วยควรได้รับยาปฏิชีวนะก่อนการถอนฟัน หรือการทำการผ่าตัดใดๆทุกครั้ง หากผู้ป่วยมีไข้สูง ปวดบวมข้อเข่ามากขึ้น หรือว่าแผลผ่าตัดไม่แห้ง ปวดเข่ามากขึ้นเวลาเคลื่อนไหวต้องรีบติดต่อแพทย์โดยด่วน ส่วนการรักษาและการดูแลตัวเอง แนะนำให้ผู้ป่วยยกขาสูง บริหารกล้ามเนื้อบริเวณเท้าและข้อเข่า ป้องกันการบวมและการอุดตันของหลอดเลือดดำ หลีกเลี่ยงการล้มและการใช้ข้อเข่าแบบหักโหม เข้าพบศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าและติดตามผลการรักษาปีละ1ครั้ง
นั่นก็คือ Health Tips นะครับ Tips ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพกันนะครับ วันนี้เราคงได้รู้จักแล้วก็รู้ไว้ด้วยว่าวิธีในการที่จะรักษาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ มีวิธีการแล้วก็เป็นตัวเลือกยังไงกันบ้างนะครับ แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือพยายามนะครับในการดูแลรักษาหัวเข่าของเรากันเอาไว้ แน่นอนนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยถึงแม้ว่าปัจจุบันจะดูเหมือนว่ามีอะไหล่เป็นตัวเลือกบ้าง แต่ถ้าหากว่า ดูแลกันให้ดี แล้วใช้ของต้นตำรับต้นฉบับกันเอาไว้original ที่สุดก็คงจะดีที่สุดนะครับ ก็ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายของเราให้ดีกันแล้วกันนะครับ และนั่นก็เป็นความตั้งใจของ The Doctor's Variety ในทุกๆ ครั้งที่เรามาเจอกัน หาข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันแบบนี้ มีคำถามข้อสงสัยอะไรอยากทราบแง่มุมไหน ถามเราได้ทั้งหมดนะครับ ฝากไว้เป็นอีเมลก็ได้ หรือว่าจะฝากไว้ที่แฟนเพจของรายการของเราก็ได้เช่นกันนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ และก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ PTT Group ครับ PTT Global Chemical Thai Oil เรือสำราญเจ้าพระยาครูซรวมถึงสถานที่สวย ๆ ของเราแห่งนี้นะครับ โรงแรม Grand Mercure Fortune กรุงเทพ และพบกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ